ว้าวทันแหละตัวใหญ่เลยบัดนี้
สองช่อปลาย
สองศอกไป
เข้าไป
เจ้าน่ะว่าลูกมันบ่
เออเห็นแต่แมปซื่อ
เออ ปีน โอ้โอ้เซ่ยังเซ่โลด
ประมาณแปดสิบโล
คอยไปคอยไป
ได้
อืม พุงมันปิงเส้นเลือดนะเนี่ย บัดนี้ก็ พากันออกไป นำเบิ่งหมูนะหมูที่เฮายิงนะ หลายคนได้มื้อนี้ห้าคนผู้หลบไปมื้อนี้ ระหว่างทางไปนี่ก็ฝนเริ่มยิบๆมาละ ส่วนนั้นบ่พัดกับบ่เห็นมานะเมื่อยถ่าละ ก็เลยพากันไปก่อน พากันมาขามอยู่แก่งนี่คือเก่า ขามไปฝากด่าน ไปพากันขามน้ำมา ก็ผ่านกองกับทั้งอุ้มม้าพร้อม <laughs> ยันม้าขามบ่ได้ ยังขึ้นบ่ได้ประจาน อุ้มม้าพร้อมได้ ทีมงานมาตะบัง เฮาไปกลางคืนนี่เพราะว่ายานั้นฝนตกห้ามห้อยนะ ยันห้ามห้อยและยันหาห้อยบ่เห็น แต่นี่ก็ฝนก็มาตกมาแล้วนะ ก็ได้มาหอดบอลยิงหมูเลยนะ ไปผ่านนะผ่านเพิ่นเข้าเบิ่งก่อน ฝนตกล่ะ ลึบแล้วหอยเดือด ลูกปืนนะถือมานี่เลยนี่ ปองนี่ ขาดมานี่
เป็นกระบกนี่เนาะ
อืมมานี่ อยู่นี่บอล
หมูอยู่นะ
อืมนี่
หมูนี่หมูเนาะ
อืม
หมูง่ายเติบได้ สองโชคและสองโชคปลาย
เลือดนะมอง มองนี่ละจากไปใส่อะไรมันโคมใบใหม่มาดอก
เอา แห้งหมดแล้วบ่ เอาเนาะ เป็ดนี่กินแถวนี้เนาะเอาไป
มันโคมกกใหม่อันนี้แหละคือว่า ตอนนั้นเลือดเห็นสองบอล
เดี๋ยวดิเลยมันนี่นี่
บ่บ่
หอยมันแน่ อันนี้ก็หอยมันนะ
อืม
หอยมันแลนมาตัวนี้นะ หอยมันแล่นนะ
อยู่นี่แหละยิงนะ
อยู่นี่ป่ะ
อืม
ก็หอยแล่นเหรอพู เป็นแฟนวะเนาะ
ตอนนี้แหละมันโคมใบใหม่ดอก เลือดนะแบบมันโคมกกใหม่สูงเติมเลยมันโคมไป แต่เลือดทูไปว่าอะไรกะ
เลือดมันยีร้อนดอกกระตุกเลยเนาะ
อืม
เออ เอาลูกหอยมันนะ
แต่เสียงถาดๆนะ ตอนว่าพัดเขาไปยิงนะเสียงถาดๆเสียงพุ้น ทันแล้วอาจารย์ มาทันเลยนะ
แม่นบ่ ฮะ
ครบละ ไปไป
มาครบละ
ไปไปไป
เมื่อบ่ดิ
ทันแล้วทันแล้ว
พี่พี่พี่
ตายแล้วบ่ ตายแล้วตามเบิ่ง
ตายแล้ว เข้าใส่กินอะไรแดงบ่ เพื่อผัดมาไกลก็ดอกซะ
ใหญ่บ่ได้ไปชอบชอบนะ ฮะ
เออค่อย
ต่อไป
ค่อยผู้หญิงนี่เขาก็บ่ได้เห็นมันได้เขาเห็นแต่แมปซื่อๆ
โอ้ตรงนู้น
แหมมันบ่จัก
บ่มันมีตัวใหญ่กว่านี้อีก
ที่ตัวตัวนี้หัวใหญ่
น่ะหอยมันล้มมันพูเลย
อืม ว้าว ทันแหละตัวใหญ่เลยบัดนี้
สองช่อไป
สองศอกไป
เข้าไป
โอ้
เจ้าน่ะว่าลูกมันบ่
เออเห็นแต่แมปซื่อ
เออ ฟังเสียงฮ้องก็คือว่า เสียงฮ้องแต่เจ้านั้น
ๆอืมคุยอีก
ใหญ่เนาะ โอ้สองช่อปลายได้เลย
โอ้ยังสิได้อีกนี่รอกลอยู่นี่
ตัวคน
ขี่รถกูดีละ
อ่ะ
นะมันถูล้มไปเลยพี่
โยยิงแล้วก็ กวากโหลด
บ่พังพังเสียงฮ้องมันนะ
หน้าเลยสิเนาะ
ใหญ่พังเสียงฮ้องมันเนาะ
อืมแต่ว่าเห็นพ่อแมปนะเห็นแต่ตีนมันเห็นแข้งมันยิงกะ
โอ้ยังดี
อาจารย์ เอาเสื้อนะ
ถั่วหมดเลย
โอ้เม็ดเลย
โทรมาเลย
ยังดีเอามามาเนาะก็ไม่ได้มาใช่ก้อยพอหาอยู่เนาะ
แม่นล่ะ
อืมบ่ได้มาก็พอพอบ่
นำมาพู
ห้อยไปเจอไปเจอมันเลยบ่
นำห้อยมาน่ะมา
เออ
นั่ง
เลือดแล้วลมนี่คือจะนี่
ปะปะปะ
มาเลยนี่บ่
มามัดมัดนัดตัดไม่มัดคือนะ
ตัดไหม
ทำไมหามเนาะ
อืม
เออ
ตัวที่เจ็ดนี่ใหญ่แล้วบัดนี้ได้ สองศอกปลายเกือบสามศอกแล้วหมูนี่นะ
ง่ายเนาะตัวนี้
อืม
โอ้
เจ็ดแปดสิบโลโหไปจากเนาะ
เมากระโตดเนาะ
อืม
ซับนี้พี่เจ้าปั่นยิงแล้วก็นี่ ช้ำแล้วนี่
ก็ สมดังตั้งใจเลยนะ ว่าจะยิงตัวใหญ่ แต่ตอนที่ยิงนะบริเห็นดอกว่าใหญ่หรือหน่อย แต่ยิงไปซื่อๆ เห็นแต่แข็งมัน กล้าว่าซึ่งนั่นแหละยิงเลย ห้องกวากๆแหละเขามา ตายอยู่ในพี่ มาในของคือลุกบ่ได้พร้อมว่าแล้วกันเนาะ
เออของคือตรุลงไปพี่เด้
มันล้มแต่พี่บ่
มันมีซองโตได้ตัวใหญ่แต่ตัวหนึ่งน่ะกึกนะก็ใหญ่คือกันนี่
เชลงพี่เด้
มันล้มมาแต่ทึ่งพุ่นเนาะมีห้อนห้องแกลุกบ่พ่อมา
เนี่ยละหมูปลาเข่งละนี่
หามผู้เดียวเสือบ่ลุกดอกอันนี้นะ
ปกติเออ
ได้บ่แปดสิบโล
โอ้
ร้อย
ว่าเลย
เออ
มีดนะเพื่อน
ค่าแปดค่าแปดสิบเจ็ดแปดสิบพุ่นละหมูนี่นะ
อืม
หนึ่งช่อง
เอาหัวหน้าภาษีบริหาร
หมูปลาเข่งละเนี่ย
อืม
ผู้ประเก่ง
อืม
มัดหาม
ตัวคนสั้น
มัน
นักได้หมูนี่นักได้
หมูปลาเข่งหมูคนคือนี่
อืม ไปไปมัดเอาออกนะ
ขัดไปผู้เดียวได้ชำนี้ถือเติบนึงผู้ใดเอามือนี่
โอ้ยได้ปาดข้านี่เอาห้ามหาเป็นแข็งเป็นขาออกจากใด
จากทางอ้อใช่ไหม
โอ้พ่ออะไรกระทางทางเอามาใหม่ดอกเอาเถอะ
ไปห้วยนั่นก็จะได้เพื่อหามนี่ มันคอยได้นะมีจักทางอ้อซ้ำคอยนะ มันมันคอยเซ็นอยู่หันถึงเติบ
อืม โอ้สะพานกองว่าใหญ่เติบเนาะอันตอนยิ่งนะคือว่าศอกป้ายนะเห็นแต่แข็งมัน
อืม
จ่ายชุดลงไปเลยเลย
เสียง อุ้ยดึงโหลด
ตัวค่อยยิ่งนะ
เสียงห้องก็คือบริใหญ่มาได้
ตัวค่อยยิ่งนะน่าจะบิซ้ำนี้ดอกมันสองซอก
อืม
มันไม่ได้สูงไปเลยประมาณ
สองศอกป้ายอันนี้
อืมอันนี้สองซอกป่า
มาถึงจังหวะมันเลยเนาะเจ้ากัน
นะโหมันแหลมๆนี่แหละยังมีถือเนาะเนี่ยจะโหมันเนาะ
อืม บอกคันคอยแน่นะถือหัวมันนะ
เออ
<laughs>
โอ้ยอยู่กับพ่อเลยเจ้าเจอกันมื้อนั้นน่ะ ไม่ได้ไกลเลย
อืม
วางนี้แหละวางสามเมตรปลายนี่
มัดหามออกบัดนี้โอ้โศกมานเลย เมื่อนี้คั่วเลยได้จีเลยได้
ไม่เอามันแล้ว
อืมปะเม้นได้
เออ
ปุ่งมันได้
ผมมันเบ่งไงดิ
ตัวเมเลย
แต่ตัวแม่และแม่มัน
จัก ว่าแม่มันแม่มันยกตัวแม่ได้เฮ้ยเอ้ยแม่มันบ่
ลูกมัน หมูมันอันนี้นะมันมีตัวใหญ่สำคัญในซองโตผู้ใด
เชิงเลือกทางคนนี้เฮ้ยเนี่ยรถตัดเลย
นี่ไปนี่ออกไปนี่แล้วก็เกี่ยวขึ้นหัน
นัดอันนี้บ่เอาไปทางชูน้ำนี่ไปแล้วมันจะแปลน
อืม
อืมทางตัวนำนี่บ่
แต่มันแปลนไปเลยเลย
ทาง
ทางเลิกคือ
ทางนี้ตัดตูไป
ทางชูนี่คือ
โอ้จานแน่นอนเนาะน้ำห้อยเนาะอยู่ใกล้ๆ
ทางพี่บ่ ออกไปนี่
กลางคืนก็นำได้ห้อยก็
ออกไปนี่นี่
คือว่าแล้วเลือดมันก็ยายมาเนาะ
มันติดแน่แล้ว
บ่ เลือดมาเห็นอยู่พี่เคยฮอดพี่แล้วเลือด
ไปไหมผมมา หาม
มาแม่พ่อแม่
มานะ
ไป
เอาว่าก่อน
โนอ่านี่ฮอดนี่เลือดนะ
หามดูเต็มแห้งบ่
เอาเอาไปให้เราไปยกมาพี่ก้อน ยกมาเป็นพี่ผู้ไปก้อนทางข้างเด้อ
ถือปืนให้เด้อ
เดี๋ยวเขาสิครับเมา
สอดอีกไหมนะมันสั่นโพดสนนะ
ยับเอามาอีก ยับเอามาอีก
เออ
เออ เต็มแห้ง
เต็มแห้งแล้วสำนี้ห้ามซองเลยกะ
โอ้ เติบนึงเลย
อ่าแต่
พอแม่นออกอีวิทนี่เจ้าในปีน
โอ้
โอ้เซ่ยังเซ่แล้ว
ประมาณแปดสิบโล
แม่นแหละ
เออ
คุณละแปดสิบ
ยังเซ่แล้วเนาะแปดสิบโลโล
อืม
แปดสิบโล
เต็มแห้งสำเนียงแล้วเนาะ
มาผมมาพอล้มละ
อย่าล้มละ
นะหันเด้อ
เส้นนี้ไปเรื่อยๆบ่
ปืนนะมาเหมือนหรือเปล่าปืนนะ
เบิดละ
ไม่ว่าใหญ่ๆเนาะ
ไปหามออกไป แกงน้ำเต้าได้ละ
ในน้ำเต้านี่บอก
อืม
กว้างเลยนะ
เออหวยแกงน้ำเต้าได้ละ
เบรกเบรกเบรก เดี๋ยวจะครบไปปืน
ครบแล้วนะ
ก่อนอันนี้ทางก่อนนะ
มาหอดทางเลย ให้ทีมงาน ถ่ายอยู่ทางนี่ก่อนเอาไปจอบอีกตัวหนึ่งก่อนเพราะว่าเห็นหมูนะ
เอออย่าล้มนะ
ยังอยากล่มแล้วบ่
ผมท่านี้
ทั้งนักไขมันทั้ง <laughs> ฮะทางนี้แหละขอไปจอบก่อนพอเห็นหมูอีกหมูหนึ่งเดี๋ยวนี้นะ ต่อก่อนเมื่อนะ
ยกโป๊ยกโป๊มานี่
ไปจอบโกบกอันอยู่นี่อีกนะ เพื่อมันเขากินพอเห็นหอยหมูหมูนะ ทีมงานถ่ายอยู่ทาง เอาเมื่อนะไปจอบกะมันบ่เข้าซ้ำ หากันยิงมันนี่เนาะ
เออยิงเลยเลยโอ้ย นี่ในมือใหม่ผม
ใหญ่บอลใหม่นี่มานแล้วเนาะ
ตัวใหญ่เนาะ
อืมตัวใหญ่โลดบอลนี่บอลหมูใหญ่ซะ <laughs> แล้วหมูหน่อยก็เมื่อยได้แล้วเปลี่ยนตัวใหญ่แน่แล้วเอา นักว่าเห็ดข้อยุดก็ดอนะ
หนักเลยได้อยู่แปดสิบ แปดสิบโล
กะ กะแปดสิบโลบ่ ว่าคันนักกระโปงบ่แม่นดอกว่าข่อยอยากเปลี่ยนเถอะ
อยู่เลย
<laughs> พากันเมื่อยเลยเป็นได้พ่อมาเป็นตลอดอยู่บ่ สู้บ่หรือบ่สู้
ขนาดออกมาฮอต ชู เรื่องชูนะชู
แล้วแต่ก็สู้ตายเนาะ
พอคันรายการเฮ้อ
ขันรายการให้บ่
คันรายการเฮ้อก่อน
ในพันบราซิลเสียบ่ต้องมีคนขันดอกเราตุ๋ย
เดี๋ยวได้
<laughs> เบิ่งกามแล้วดูเป็นมันมัด <laughs> กามทองแล้วนะ <laughs> สวดอุคุมอยู่ กว่าอีกหมูตัวนี้ เอาเปลี่ยนบัดนี้นายพันกองกับบ่ปัน
ใครบ่ ฮะคอยยอมเพบ่ได้คอยน่ะ
บ่ปันกับจักมาแต่ไส
เออ
อืมพอได้ยินว่ายิงหมูเลยก็มานํโลดอันนี้ก็ปู้
ก่อนเด้อ ไอ้โย
มือแห้งแล้วคอยกันพี่น้องเอ้ย
ทางพูนมาเลย
ท่านได้ส่วนสัมมาล่ะ
มาจะหามอนบอนแล้วได้
โอ้
เลยมาแล้วได้
อืม โอ้แต่ผ่านกองเพื่อเห็ดข้อยุดกระดอนะ ยางคือจากลมนี่
ดีนะอะไร
โลเราจะลม
ฟ้าเปลี่ยนเบื้องดุกระดอทางนั้นกะ พันกองแล้วเบิ่งเห็ดคอหยุดกระดอนี่
บอ
โอ้ยเทศเลย
ท้า
<laughs>
ท้าทางเล่าแบบนี้
เออย่างกันโตเปล่าก็ยังย่างแน่นี่เนาะ ห้ามในกระทษได้เราว่าฮอดบอลก็ได้ได้ถ้าพันกองได้ <laughs> ตอนนี้ก็ตีสองกว่าแล้วนะเอาหาหมูเมื่อนี่ก็ นักเติบหมูนี่เบิ่ง แต่ละคนว่าเจ็ดแปดสิบโลพู้นแหละผู้ถามผู้หามเขากะ อันนี้พากันผักอีกแหละทางทางเพราะว่า ทางใหม่หักทับอยู่นี่นะหลอดไปบ่ได้หาหมู
ยังดีประธานกองเฮ็ดถือมีด
หนังคักเลยไหม
โอ้ลบละ ลบทับสั้นละ
โอ้
นักโพดว่าลบทับสั้นนี่บ่
โอ้
ว่าต้องมาอ่านมึงเล็กลงมาพี่โล
พลาด
ผ่านกองลงละ เดี๋ยวพี่เลย
ไปไป
เป็นเรื่อง
เดี๋ยวพี่เลยอยู่ๆ
เอ้ย
ผ่านเลยนี่
ก็ตั้มลงอึบลงมา
จมจมจะได้ตัวจม
ลาดเลยไม่แห้งวะ
จมจะได้ตัวใหญ่เลย
ถอดเกิบไหม เกิบนี่มันมอน
ไปกี่เท่าเลย
อืม
เท่า
ข้ามแกงนี่แห้งเต็กเกิบนี่ใส่บ่ได้เลย
ไปไปไป
ลืมเลยวะ
ไปต่อ
แต่มาหอดแกงบัดนี้ ตอนเอาข้ามแกงนี่คือในพานกองคือสิบ่รอดดอกบางได้นี่ก็นอนง่ายละ <laughs> ไป เอาผู้แข็งแห้งแล้วลุยน้ำเด้ มองข้ามนี่แหละอันตรายเลย ระวังพลาดเด้อ คอยไปคอยไป ตรงนี้แหละมันยากไง โอเควิท
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าบ้านนี่เลย
ไปไปหามไปนี่ เปลี่ยนกันรอบสองละ บอกปันกับพันกองหอดบอลเลยบ่วันนี้นะ
ยังบ่รับประกาศ
แต่ก็แต่พอหอดที่พักนะ ทีมงานอย่างมาตำลัง ฝนก็กำลังตกลงมาอยู่ตอนนี้ ได้เต็มแห้งขนาด
โอ้โห สามยกเลย
<laughs> เอ้ยเหตุคือเธอได้
สามยกสามยก ไปพูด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 เอาปรุงก่อน
อ๋อมาฮอดบอนบาดเลย
มาหอดบอลแห้งใหญ่บ้านี้ <laughs> กึกดึกอยู่ เกือบตีสี่ละ โอ้ทางนี้ก็ลุกมาทันทีเลยเนาะ
ร่างกายของพวกเรา นี่ไง
ทางนี้นะเมื่อยแห้งวะได้ดีนะ
นะโลด
บอกแล้วว่าอย่าไปนำอย่าไปนำ
ค่อยก็เยอะไปอยู่ดี เมื่อยค่อยก็พอใจ
เฮ้านี่บ่ไป
<laughs> ว่าวสู่ฟังซื่อๆก็ไปนำเลยโอ้
ยานมูไรคืนก็พอพูด
จะไล่อยู่กับพี่ขึ้นนะตามเบอร์
เฮ็ดเฮ็ดยางหยอดหยอดตำลังอีกวะ
พอแล้วตอนเห็นหมูยานมูไรคืนแล้วแม่จะคืนผู้เดียวพี่คืนแล้ว
อ่ะดังไฟจีอยู่นอกกูแหละ
เอาไปคั่วกันทุกคนเลย
แขวกำลังสียาวเนาะ
บ้าสำในสู้คนเลย
เออสู้แล้วนี่คือ มาดังไฟจีมูนะบัดนี้เอามาหอดแล้วกะ
เอาได้
มากไอ้มีหาท่า
ว้านี่ก็ฮักกันมาหอดพร้อมเดียวนะ
แม่นว่า
มันลุกนี่แม่นใหม่พยางผมนี่นะ
ไม่โลดนะพยางเฮ็ดโลด
มา
ไก่เติบไม่แล้ววะ
อืม
เชื่อผาเลย
อันตอนยิ่งก็คือว่าหมูน้อยได้เขาคือว่าหมูสอกปลายหนึ่งเพราะว่าเขาบริเห็นโตมันหมูนี่นะ
ถามเรา อืม
หมดเขาบอก ไป
อีกแล้วนะ
ดินบ่
เอาขางได้ขางหนึ่งก่อนแล้วก็ขูดออกมาขูด ขางนะฮะปีนขึ้นมาเราก็ได้ไม่และขางนะขูดขูดขางนะก่อน
เฮ็ดเฮ็ดโยนเอาทางนี้ไปเด้อเออ
จากนั้นมันจะขูดบอก
เออ
เออขูดข้างเทิงนะบัดนี้
จี้ฮอดไปทางหาเพิ่นทับได้ ทำขึ้นแจ้งมีลูกบ่
ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่
มันยังคำพูดคนนอก
มาแล้ววะ
ให้กำลังลุกนี่ทำไมพยางได้ล่ะ
โอ้ทางนี้เนาะ
เอาโหมันก่อนนะโหมันก่อน ตัดทดเลยเฮ้ย ปาเลยนะ
ว่าตอนขูดบ่บ่ใส่พดก็ได้ตอนขูดนะ
แล้วก็
แล้วอะไรจังตัดพด
อืม คนมันติดเด้
อืม
ทางมันเลย
ขูดไก่แล้วล่ะ
ครั้งครั้งนี้ครั้งนี้ครั้งนี้เออกูครั้งนี้ก่อน
จะนอนกะจีให้มันแหม จีหมูทั้งนี้ก็เย็นน้ำน้ำไอ้หน้า
แกเห็บยันเห็บจับ
อืม พอดีเลยมารอบนี้อันพ่อใหญ่สาวเพิ่นสนับสนุนมากอ่ะมานเลยนะ
เขามาขอบใจพ่อใหญ่ๆเด้อ
เออขอบใจหลายๆ
มาน้ำนี่มาจัก
เออแม่นแหละ
เพื่อเพื่อสาวอายุมันขวัญยืน
บ่เคย
เออ
บ่เคยเอามาหลายสับนี้
นั่นนะพ่อก็ว่าน้ำซื่อๆมาทำอีก
จากร้อยห้าสิบปีดิ
เอามาหลายแต่ตัวใหญ่แล้วเนาะ
นั่นตัวใหญ่โลด
เธอหน้าเอากระทุกชาวลิตมา
โอ้ได้ตัวชมพูอีกแล้วแหละ บ่ ก็มันจะละงินนะหูมันนะอยู่คือคือดินเนี่ยเนาะแม่นบ่
อ่า
คนยางตึบตึบ
คนย่างก็ได้ยินหูมันนะ
ผู้ดังมูจักบ่
หูดังนี่ก็น่าเลยดัง
ผู้ดังมันเลยขึ้น
หูดังเคยได้ยินบ่
นึงเลยหูดังนี่
บ่มันมันได้กลืนหูดังมัน
ผู้ดังมันเถอะเลยล่มมือเต็กเลย มันเป็นผู้
เออล่มล่มนี่บ่ได้ยิงเลยหมูนี่นะคันมันล่มนะ
โอ้
ดีแล้วบัดนี้ โอ้เอาลงแช่น้ำเลยบ่
ได้เลย
รดน้ำรดน้ำ
พดน้ำแล้วขูดเนาะ
ว่าเคยนะ
บ่เคย
ก็พอต้องทำเนื้อเขาหนังบ่
ดูปาดคนละข้างมันทึกเลย กระเป๋าหมูเช้าเสร็จยัน มันหลุด
ไปเลย เหรอ แกเลยนะ
แจวนะมาดู
นี่มึงดูมีพ่อเหรอ
เฮ้ยลึกโอ้ได้ไหม
เอาหมอมาเฮ้ยเอาเลือดมา
บ่พอเจียว
มีพ่อเหรอ
อันเดือดออกแล้ว
เออ
โอ้เถาผ่าให้มันออกเลย
โย่
ไม่ได้นะ ไว้มันอ้อได้หลุดเลย
แต่ก็หนักยำนางมันนี่ก็
โอ้หลุดนี่ร้ายหลุดนะ
โอ้นางหยาบอันนี้เนาะ
อ๋อลงใจครับเองมาเอาหมอมาหมอมา
ล่างกันล่าง
หมอมาเอาเลือดดิ ปิ้งตัวนี้เชื่อเลยเนาะ
พุงมันปิ้งเส้นเลือดอันนี้
เจอโง่ก่อน
งั้นหัวใจมัน ทางนั้นก็ปิ้งพุงมัน
เลิกปิ้งว่าปิ้งนมมันเชื่อเลยนะปิ้งแล้วป่ะ
บ่ปันปิ้งอยู่บ่
บ่แล้วครับไปหาแท็กซี่
นี่เฮาก็ แบ่งให้บ่ปันกับบะพัดคนละคาแล้วก็กระดูกคางอีก เครื่องหนึ่งนะว่าอะไรกะ
จะซ้ำเดียวนะ
อืมมีตับมีปอดสองคนซ้ำกันเลยที่เขาผู้หนึ่งไป
อืม
ผู้หนึงไปนำผู้หนึงไปหา
ผู้ผู้หนึ่งไปน้ำผู้หนึ่งไปห้ามซอย <laughs> เอาแบ่งให้ ปันกันกิน
นี่
อืม
หลายเติบได้เนาะ
ฟังอันนี้ก็
ทางนี้ก็ปิ้งพุ่ง
ใช่เพิ่ม
พุ่ง
อืม
มาปั่นมะนาวแน่ครับเออประพัดแน่
ใส่เลือดเห็ดลาบเลือดมานี่
ค่อยหักกระพินกินนี่กับหัวหน้า
หน้าดอนแยกเพิ่ม
ฮะ
คือมอสองหน่วยบ่เฮ้ย
เออสองน้อยละน้อยหนึงชั้นล่าง
มาต้มเครื่องในมาดิ
เอาให้ ใช่บ่
หามาเลย
มามายำมันพลังมัน
ต้มเครื่องในมาดิ
ยำฉลังก่อน
มือนี่เป็น
ซอยนี่ก็หัวหน้า
อืมอืมอืม
มือนี่เป็นราคาเท่าไหร่
ซอยเนี่ย ซิมสักหน่อย
เอาว่าน้ำโนฮาดบ่
ตับมันก็มาช่วยชื่อตับมันนะ
อ่าโถ่
ตับสิเลย
เน่ชื่อชื่อเลือดนี่นะ
แต่นี่
ช่วยมาช่วยมา
ปิ่งโอ้ปิ่งพุ่งนี่คือปิ่งสูงแท้
โต๊ะ
รอให้มันแห้งก่อน
เจอเซอร์มีดนะ
ปลาปิ่งแบบนี้ติ
ทางท้องฟ้าแจ้งแจ้งเฮาไว้ได้
เอาขี้ดิบเลย
โอ้กิดิบเลยแสบ
จี้เอา จี้เอา
ถือว่าแจ้งเลยฮะทีมงานทำไม่ได้นอนเลย
โอ้
ได้เกลือไปนวดนะ
เสียมเลย
อัน
ถือว่ามานะมันนี่
อัน
เอานะ
นี่
อันนั้นนะ
เข้าไปหักก้างก็ได้ใกล้ได้
เอานี่นี่เอาไปไป
ใส่เลือดว่าหลับเลือดบ่
นกเขา
นี่เด้ยังตัวนี้เด้
หน้าดอนก็
ใส่บวงเนี่ยพอมา
โอ้อ่ะเอาไปก่อน
ถือว่าได้หมู
พอมา
ตอนนี้ก็พื้นท้าย
ฮะ
บวงดิ
แล้วทุกคนนะประมาณห้าโมงกว่าๆแล้ว ดีเฮาเฮากินน้ำยาพอดีแจ้งเลยวันนี้นะ
ยังแฟบบ่วะ
มาเสือแทบเสือเอา
มีจักซอยจุมีจักลาบเลือดหมูนี่
กินจำได้หลับเลย
เจอแพบเจอแต่ดอนเบิ่เลยเลย
ซอยจุแน่รับเลิศแน่
มา
เพื่อเยอะเลยกินด้วยนะ
ดอนเทศลาบเลิศเนาะคอยกับสิจ้ามาเพชรก่อน
ลาบเลือดก่อน ป้ากินเหล้าก่อนนี่ครับ หมอไก่นะสองคน
โอ้
คักอะไรได้
คักอยู่มันนี่กะ
มีเยอะนอนเนาะ
โอ้
น้ำไว้หน้าเฮาเลย ปกติป่ะเรานอนเลย
ตัว
หัว
ตัวใหญ่นี่คักเนาะ เอาได้ตัวน้อยๆแล้วพัดซีนมันคือจะเป๊ะๆเนี่ยเนาะ
โยสินมันพันสมาร์ท
เออตัวนี้โอ้สามารถคักอันนี้
กินสองต้น อิ่มละ
อิ่มละ
อิ่มละยกอิ่มแล้วก็ได้มันทั้งหมด
เออเป็นมันเนี่ยกินมาลายได้
นอนท่าพี่เด้อเจ้าเด้อ
โอ้ปีกเอาสีนมันดิ
มันได้
เอาสีมันหานมมันมันนะหานม
แม่นบ่แม่นหมู่บ้านมาจังมันนี่บ่
อานมมีแต่มันเนี่ย
เมื่อวานนี้แหละดูไปเอาหมู่บ้าน
เด้
บานอยู่
มา ใบบ่
หมู่บ้านก็มีหามต้องมาแต่กกระบอกผู้
หมูป่ามันใหญ่มันมันได้
ลงไล่ ลงไล่สี่กิโลเมตรละ
ใส่เลยเนาะ
ได้เลย
ยามนี่
เออ ขาด
เดี๋ยวยามนี่มันเลย
ขาพุ่งมันอีกนี่
เอานมมันบ่นะ
เอานมมัน
ยังตับดิบเลยตับดิบเลยเอาเสื้อ ตับดิบแซ่บได้
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะรอแป๊บนึง
ตำแจใส่ลาบเลือดบ่
อ่ะเลิศ ค่อยมาแต่ตำแจ้วได้
เออได้สำนักอดีแล้ว
เออ ตำแจ้วจ้ำแจ้วดิดยังดีมันคิดดิดจี้นะ ทักเชื่อ คิดดิ
เลย
มันเนาะคือหมู่บ้านนี่เนาะ
โยหมูมันใหญ่เด้
หมู่บ้านนี่ปะเออ
คือสิพ่อสิ
พอมันใหญ่เลย
ห้าวห้าวนมมันแห้งมันเลย
อืม
เออ
คันบอลอื่นบ่อยากมันไปได้ดอก
มัน
เออหา
เชื่อ
เลยบ่
นมมันแล้ว
เชื่อโทยกินนี่นะมาด้วย
เด้ถอกใส่ไหม
กัดเอาเลย
ช่วยตื้อไปดู
ถอดเสื้อระบาดตัวนี้กัน
แม่นางกับมันได้หมูใหญ่เลย
ถอกใส่เลย อ่า
เฮ็ดนี่
เอานมมัน
เทเสร็จแล้ว
จงคือพานดงได้พานดงก็กินบ่
ฮะ
เดี๋ยว
เด้ยังอยู่เด้
เดี๋ยว
กินบ่เลือดอ่ะใช่ปะ
เด้
บ่บ่บ่เอา
นะยังอยู่ตอนหนึ่ง
อ่า
รถตามสบายเจ้า
ปิ้งเอามาปิ้งเอาต่างหากแล้วนะ
เจ้าเลยตามสบายนะ
เด้นะ
ตอนนี้ก็แจ้งละ
เริ่มเอาพุ่งมัน
บ่พัดกับท่านมาอยู่เนาะ
ได้มีกินเลือดน้ำมูลเนาะ
ชวนเพิ่นไปแต่คืนเนี่ยเพิ่นเพิ่นเมื่ออะไรก็เงียบเลยแต่ว่าเฮาก็แบ่งให้เพิ่นนะ ขาหนึ่งกับอันกระดูกขางแล้วก็ตับปอด นี่เฮาก็มาหนึ่งเขาตอนเช้า
นั่นแหละเจ้ากินนั่นแหละว่าแล้วโอ้
อันนี้มุกปิ้งแบบผีเชื่อเกิด มันก็ไปปั้นเลยแล้ว
เลย
ใส่ก็พอ
ปรุงอยู่แล้วเด้เสื้อเกลือเข้มแล้ว
ใส่เกลือมันสิเข้มโพด
เมี่ยงเลยนะ
หลับเลือดพุ่ง
มันตัวนี้เลยใช่
พุ่งคือกัน
เชื่อไหม
เจ้าได้ไหน
โอ้บางคนนะ
กินแล้วบ่
ได้อยู่กินข้าวก็ไม่กินลายมันนั้น
ยับไปดีกว่าเฮ้ย
มามามา
ได้ดอกนี่ อ่าเอาก็มากินเจ็บๆนี่นะมึงมียาไปหู
รับเลยขึ้นบ้านเห็น กินเลยกินตัวนี้ได้
ในบ้านบ่
กินเลยเจ๊ท้องเอากิน
เออในบ้านเพื่อไปกินละหมูนี่
เออเคยกิน อันในบ้าน
ในบ้านบ่เนี่ยว่าพ่อบ้าน
คือคือกันคือกันอันเดียวกัน
ตัวนี้ลาบตัวนี้
อ๋อโถ
ตัก ชิมพอดีเลยเว้ยแต่ตอนนี้นะ
จักแหละผู้เห็ดกับบ่ปัน
มาปันหาโบ้งน้อยมาแนวปัน
บวกหน่อยอันสองอันอยู่หกอัน
เจ้าไปรถตัวนี้
เมื่อกับพ่อเมื่ออยู่เนาะตอนนี้เสือ อืมเจ้าอ่านพร้อมแล้วทุกคน